ว้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้พ่อเนทกับน้อง
ดิฟฟี่ก็มีมายากลมาเล่นกันอีกแล้วนะคะ
ครับวันนี้พ่อเนทก็จะมีมายากล มาเล่นให้เพื่อนๆดูกันอีกแล้ว เป็นมายากลอย่างตะกี้เลยนะ เดี๋ยวพ่อเนททำให้ดูใหม่นะครับ มายากลอย่างตะกี้เลยนะ นี่นะครับ หนังยางนะ
ใช่หนังยาง
หนังยาง มัดนิ้วอยู่นะครับ เนี่ยครับติดเลย วันนี้จะเสกให้มันออกนะครับ โอมลุกกุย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 เพียง
เที่ยง
อ้าวออกมาจากนิ้วแล้วครับทุกคนออกมาได้ไงไม่รู้ครับ วันนี้จะมาเฉลยกันเลยดีไหม ดีไหม
เย้
พี่ว่าไงเฉลยกันเลยไหมนี่นะครับทุกคน
เฉลยกันเลย
ดับแรกนะใส่เข้าไปอย่างนี้เลยสองนิ้ว สองนิ้วดึงนะครับ ดึงขึ้นมา นี่นะมองเห็นไหมดึงขึ้นมาก็หมุนขึ้นมาครับ
มองเห็น
หมุนนี่นะหมุนชึบนิ้วก้อยเกาะไว้ครับนิ้วก้อยเกาะไว้พอเสร็จก็หมุนขึ้นแล้วก็มาเกี่ยวครับเนี่ยครับมันก็จะเป็นมัดอยู่ลักษณะนี้นะลักษณะนี้เนี่ยนิ้วก้อยเกี่ยวไว้เห็นไหม
ใช่ใช่ใช่
ลักษณะนี้นะครับ ทุกคนแล้วพอเสร็จปั๊บปุ๊บเราก็จะมาดึงให้ทุกคนดูอย่างนี้ปึ๊กปึ๊กหนังยางรัดมัดนิ้วอยู่นะข้างนี้เหมือนกันอันที่สองเหมือนกันนะทีนี้เราก็จะมาดึงเส้นล่างนะทุกคนดึงเส้นล่าง โอมลุกกุยลุกกุยลุกกุยอันนี้ฟิเป่าให้หน่อย
เพียง
เพียงหลุดออกมาแล้วครับ
ที่จริงมันต้องดึงนิ้วก้อยออกก่อนแล้วค่อยดึงนะ
ก็อันนี้ก้อยปล่อยไงดึงอันนี้ก้อยปล่อยก็จะเด้งออกฟึบลองเอาไปเล่นกันดูนะครับทุกคนถ้าใครชอบ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หนึ่งยูพีด้วยครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย